สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอยู่กันที่อิมพีเรียลสำโรงนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวห้างอิมพีเรียลสำโรงครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์อะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ก็ดูธีมงานนะฮะ พอดีเราก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะ นานๆเราจะได้มาเที่ยวห้างอิมพีเรียลสำโรงนะ ของขายก็คุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะธีมไหนก็แล้วแต่ นี่อย่างร้าน Little C เนี่ยนะฮะ ก็มาบ่อยนะฮะ ก็ของเขาก็อร่อยจริงเนาะ เอออะไรนะ เป็น Fun Station นะ อุ๊ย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 อะไร เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างหน้านี่เพื่อนๆ ดู ดู อะไรเนี่ยอเล็ก อะไรเนี่ย Dino Summer Split นะฮะ เฮ้ย ดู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 มีไดโนเสาร์ด้วย โอ้ย มีที่นั่งด้วย ตัวนี้ โอ้ย เหมือนตัวจริง เหมือนมากเลยอะ
หนึ่งร้อยบาทโลตัสเฮ้ยโลละ
ว้า สวนไดโนเสาร์พัทยา อ๋อมีราคาบัตรเข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทน่าจะได้นั่ง อ๋อ ถ้าไดโนเสาร์เดินก็สองร้อยบาท อุ้ย
ไม่กดรีโมทเฉยหรือว่านั่งแบบว่า
ไอ้เหี้ย เหมือนน่ะ เหมือนมากเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อุ้ย
ใส่เสื้อสงกรานต์สั่งตัดทำพิเศษเลย
เออ ใส่สงกรานต์ ก็เข้าธีมใกล้งานสงกรานต์แล้ว
ใจเย็นๆแหละ
ดูดิโอ้ย มันอ้าปากได้ด้วยอเล็ก เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มันอ้าปากได้ด้วย อันตรายระวังนะ อันตรายนะ ทีเร็กนะตัวนี้ น่าจะเป็นทีเร็กแหละ แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็เด็กๆ น่าจะชื่นชอบเป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้ นี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เห็นกันบ่อย แล้วก็นกนะ เขาไม่มีชื่อติดอะว่ามันเป็นชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี่ นี่นี่ไดโนเสาร์เดิน นี่ไดโนเสาร์เดินได้ บังคับได้ด้วยว่าจะเดินไปทางซ้ายทางขวาน่ะ อันนี้ก็ราคาน่าจะสองร้อยบาท โอ้ อะไรขี่ไหม ไม่เอาเหรอทำไมอ่ะอัญญาขี่ไหม ไม่ขี่ด้วยเฮ้ยดูตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยดูดิ ขยับมือขยับตาด้วย ดูดิ กลิ้งกรอกตาได้ด้วยอ่ะ ลืมตาขยับมือ กระดิกหาง โอ้ย ดูดิ
อันนี้หนูไลมากกว่าเพราะว่ามันสามารถบินได้
โอ้ยนี่ไงชื่อมัน เทโร ดัสโต มันอ้าปากอันเนี้ย
อันนี้ไม่ปิดตา
ตัวนี้อ้าปากได้ อันนี้ขยับปีก
พ่อหนูเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น
ไหนไปดูกันสิ
พี่หมิงเลยพี่หมิงมาดู
เออ เออ
ชอบไดโนเสาร์
แล้วก็โซ
ตัวนี้
ไหน อ๋อใส่เสื้อสงกรานต์ใส่ผ้าพันคอสงกรานต์ แล้วก็โซนนี้รู้สึกว่าจะมีเสียงนะ เฮ้ยอ่าเห็นไหมโซนนี้มีเสียง ตัวอื่นก็ขยับได้อย่างเดียว สติแรโคซอรัส เจ้าตัวนี้นะเฮ้ย
พ่อชอบตัวไหน
ดูฟังเสียง โอ้ยเป็นเสียงเจ้าตัวนี้นี่ เป็นเสียงเจ้าตัวเล็กนี่เนี่ยแน่
ดูสิดูตา
ดูตามันตามันใสเหรอ
ขยับ
กระดิกหัวกระดิกหัวมีเสียงนะตัวนี้ ไป ก็มีร้านขายเป็นตัวที่ระลึกด้วยนะ
แบทโดนัลเป็น
เออ
พ่อหนูชอบแบทโด
โอ้ยมีนี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้เราไม่เราไม่ได้ดูเอ้ย ฝั่งนี้ก็มีเสียงเหมือนกัน เออเพิ่งได้ยินเสียง
อันนี้มันเหมือนกระดูก
ก็มีตุ๊กตาไดโนเสาร์นี่ ที่เขา เอามาขาย โอ้ น่ารักน่ารักนะ
มีไข่ด้วย
มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยอืม
ไหนนู่นไปหยิบไปดูดิตัวไหน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ฟังเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหน้าตามาดิโอ้ตัวนี้มีเสียง
มีขนด้วย
ไหน ฮะเฮ้ยมีขนที่คอ ดูดิมันมีขนที่คอไหนดูหน้าตามันชัดๆหน่อยสิ อ้าวเงียบไปแล้ว สงสัยง่วงนอนแล้วมั้ง โอ้ โอ้ยรถไฟฟ้าไปแล้วรถไฟฟ้าสายสีฟ้าใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะอันนี้รถไฟฟ้า สายสีอะไรเอ่ยวิ่งหน้าอิมพีเรียลสำโรงเนี่ย ไป ก็ประมาณนี้
พ่อชอบตัวไหน
ฮะ พ่อชอบตัวไหน พ่อชอบทุกตัว ไป เดี๋ยวพาไปดูร้านค้าข้างในอีก อีกทีหนึ่ง โอ้ เซอร์ไพรส์เลยวันนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าไม่มีไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไม่มีไดโนเสาร์ให้เยอะเลย
เออ เขาก็ไม่รู้ว่ามีไดโนเสาร์หรอก โอ้ย นี่ไง
ตัวนี้ยังไม่ได้
โอ้ย นี่นี่นี่เขาเขาขี่ไดโนเสาร์ แต่ตอนนี้เดินไม่ได้ นั่งอยู่กับที่ โอ้
อะไรกันไหม อัญญาตั้ง
อเล็กกลัวเหรอ
อัญญายืนอยู่ตรงนี้
อ่ะไป กลัวก็ไป ไปดูร้านข้างในสิ
เย็น
ก็มีวันถึง ยี่สิบ เมษายนนะครับ ในงานของไดโนเสาร์
แมคโดนัลด์
อ๋อ แมคโดนัลล์
มันเข้ามาครับมาด้วยเหรอพ่อ
เดี๋ยวเดิน อะไรนะ
เข้ามาครับ
ตัวไหนอ่ะ ที่ว่าใส่หมวกนะนะ ไม่ครับ
มาครับ
ไม่ครับ เดี๋ยวไปดูร้านค้าข้างใน วันนั้นเราสั่งซื้อไส้มะพร้าวไม่มีนะ มะพร้าวขายดีนะตรงนี้ เดินไปเลยไม่ต้องดึงมือพ่อ ไป พาไปเลย โอ้ยร้านนี้ ลูกชิ้น หมูเงินล้านนี่ อร่อยนะ มาทีไรก็ เอาไหมอ่ะ เล็กกินไหมเล็ก อ่ะ อ๋อ
พ่อตรงนี้มันคืออะไร
อันนี้ก็มาอยู่หมูยอ
หนูสังเกตว่าตรงนี้
ฟันสเตชันนะครับ เราก็ สั่งอย่างละสิบไม้ก็เป็นลูกชิ้นกับไส้กรอกแดง อันนี้ไม่เอาแล้วมั้ง อ่า แล้วแต่
มี
โอ้ มาดูร้านในนี้ต่อ ก็เป็นลูกชิ้นนะ แล้วก็ มีผัด อ่า ส่วนมากก็ร้านนี้ร้านยำ แล้วก็ร้านขาย เอ่อ ปูอัด นี่ ปูอัดแพ็ค องุ่น สาหร่ายพวงองุ่น แล้วก็ข้าว ญี่ปุ่น แซลมอนดอง เคยซื้อแล้ว ใช่ไหม ก็อร่อย ไม่ได้ไม่ว่าอร่อยนะ แต่ว่าก็อร่อยแต่เคยซื้อแล้ว อ่า ข้าวปั้น โห น่าอร่อยนะ ชิ้นละสิบบาท แบบว่า ชิ้นใหญ่ คำใหญ่แน่เลย ซอสเต็มเลยอ่ะ เขาให้ซอสเยอะนะ เขาให้ของเยอะนะ ด้านหน้ามันอ่ะ ท็อปปิ้งอ่ะ เออเนาะ ให้ท็อปปิ้งเยอะเลยอ่ะ เวลานี้ขายทอง <laughs> ร้านนี้ร้านขายทอง โอ้ร้านปังไว้เฮ้ย ดูดิโห ดูกล่องขนม เต็มหลังร้านเลย ไป พาไปดูบรรยากาศรอบๆแจแม็กเองนะเจแม็กเอง มีร้านขายซาลาเปาติ่มซำมั้ง ก็เป็นร้านประจำนะฮะ อาจจะเปลี่ยนทำเล จัดที่ตั้งร้าน มีพิซซ่า อัญญาพิซซ่า
ใช่เมื่อวาน
อ๋อพิซซ่า กินไปแล้วเมื่อวาน ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อิมพีเรียลสำโรงนะที่ข้าง
มาดูไดโนเสาร์
ข้างหน้าเขาก็มีการจัดบูธนะในห้าง แล้วก็ข้างหน้าห้างเลยก็มีไดโนเสาร์นะครับ ก็ฝากแวะมากันนะครับ มาเที่ยว
ให้แม่ใส่ไหมให้แม่ใส่ไหม
โอ้นี่
ให้แม่ใส่ไหม
ชุดสงกรานต์เนาะ
แม่อยากใส่ไหม
เออ ก็สวยนะเนี่ย
ใส่ไหม
เสื้อช้างอ่ะ
น่ะในหุ่นน่ะ ซื้อไปฝากปู่ไหม อยากใส่ไหม
อืม ก็
ในหุ่นน่ะ
สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ